ตามควันเข้าไปเบิงงเดอว่าตอนนี้ลุงสกอตเรากำลังเฮิดอยียงอยู่ในห้องไม่ยานะจะ๊ะเดี๋ยวตามควันไปเบิงงกันจะ้ะสวัสดีค่ะลูสกาสวัสดีค่ะ ตอนนี้ลูกสะกดกาอานประคามคำพี่ให้ไม่ยาวฟังจ้ะที่ว่ากันเนาะลังเทือน่ะเวลาพุทโาเราป่วยจังสีเนาะคือข้างนอกนะบบตอบสนองอย่างเนาะแต่ว่าสติเขายังมีอยู่เด้อจ้ะ ลู้สะกิดกันเลยอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลนะจ๊ะให้แม่ยาฟังอาการของเล่าตอนนี้กะแย่แย่ลงจ้ะขึ้นนับมือถอยหลังนะจ๊ะมือมือใดเนาะมือมือวันจันทร์ที่ผ่านมาเนีจ๊ะเล่ากา หลากแตกเนาะหลากแล้วก็อาเจียนนะจ๊ะอาเจียนแล้วก็ขี้ออกมาเป็นสีดำนะจ๊ะก็เลยเข้ากับมีความรู้สึกว่าเออแต่ว่าแสดงอาการจังสันแล้วก็ก็คือเป็นตาคือบบมือของเราบเรือหลายปันใดนั่นนะ ลุงสกอตก็ได้มานางงานประกำพี่จ้ะเบลล่า hi to e v e r y b o d y เบลล่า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 หนึ่งฟอมยา ก้นเฝ้าทองคืนจยากขวัญกับลูกสกอตคาธาใหายากอ๋อลูกพี่ลูกน,น้องของเล่านะ่ะมามารับช่วงทอนนะเดี up, ย๋ยวขวัญกับลูกสกอตกระสีออกไปข้างนอกจะ้ะเพราะว่า,าประมาณสองอาทิตย์แล้วขวัญกับลูกสกอตบัดไ,ได้ออกไปข้างนอกเลยเนาะ <you> เพราะว่าเฮา เบิงแม่เล่าจ้ะเบิงแม่เล่าคือว่าหยสี่ชั่วโมงบ่มีบ่มีคนเปลี่ยนมือเนาะบ่มเมนขวัญเบิงกับลุงสกอตเบิงจ้ะก็เลยกันเลยเมือนี่ยาดกระจ้มมากนะลูกพี่ลูกน้องเราก็เลยหาสาวว่าเดี๋ยวสิมาเบิงงห้สักสองสามชั่วโมงนั่นน่แล้วให้ขวัญกับลุงสกอตออกไปข้างนอกกัน จ้าตอนนี้ก็นัางท่าเล่าให้เล่ามาจ้ะลูกสกอตกับอันพากำพี้ให้เมียฟังไปก่อนควันก็เลยมาอ่าคลิปอัปเดตเนาะว่าอาการเมียเราเป็นจังได้เราก็นั่นแหละที่ควันบอกไปแหละอาการกระบดีขึ้นเดี๋ยวควันกับลูกสกอตก็จะไปหากินข้าวข้างนอกจ้ะบ่ได้เด็ดบ่ได้ออกเดทกันเลยมื้อนี้ก็เลยอ่อ ถือว่าดีอยาลบมหาศาลอาสามาบึงให้สองสามชั่วโมงนะควันคุณสกอตคากสซได้ออกไปกินขอบข้างนอกกันจ้ะโอเคเนาะเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวควันขคตโตก่อนได้จ้ะเดี๋ยวฟังลุงสกอตอ่านปากกัมพีน้ำจ้ะทีได้หูจากประเจามาขึ้นโอเคจ้ะ